I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ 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 สวัสดีครับผม อยู่กับช่องผู้บ่าวทองใบยูทูบเบอร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งพระอาจารย์เพิ่นได้เทดินอีกครับ เป็นคลิปหนึ่งอีกครับ ก็เป็นต้นไม้ตะเคียนทองครับ ผู้ใดมักหวยมักเลขก็ขอเด้อครับ ก็สิได้เลขดีๆ ครับ ไปดูคลิปกันเลยครับผม
นี่ก็เป็นอันเรือนไทย แม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนทอง ครับ ไผอยากมีโชควาสนา ก็มาขอที่เจ้าแม่ตะเคียนทองไว้เด้อ เจ้าแม่ตะเคียนทองเพิ่นให้โชคมาแล้วสามสี่งวด ก็มีคนมาขอ ก็หลายๆ หลายคน ได้หลายคนสุขก็มันก็มาขอให้ 0330 803 ไปมันก็ได้ นี่ล่ะเจ้าแม่ตะเคียนทอง มาเจ้าแม่นาง เจ้าแม่นาง นี่ล่ะบริเวณอันเรือนไทย บริเวณเรือนไทย 051 เจ้า ก็ญาติโยมท่านไหนจะร่วมสมทบเป็นเจ้าภาพ กะทักที่มาช่องแชทอาตมาภาพก็ได้เด้อ มาทางที่ช่องแชทของอาตมาภาพก็ได้ พระอาจารย์คำตันก็ได้ ทาสิงห์ หรือจะโอนเข้าบัญชีอาตมาภาพก็ได้ ก็คือบัญชีชื่อพระคำตัน ทาสิงห์ 0518748246 ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกสิกรไทย หรือจะเข้าเฟซของพระอาจารย์เดชณรงค์ เตชะธัมโมก็ได้ ถ้าโอนไปให้ ทั้งช่องแชท ทั้งหลายเฟซหลายเพจนำกัน นี่ล่ะสภาพมา สภาพอันรถไถกำลังปรับพื้นที่ดินให้มันเสมอกันเนาะ ปรับพื้นที่ดินให้มันเสมอกัน มาเด้อ ญาติโยมมาเป็นเจ้าภาพใหญ่นำกัน ครับ ไผมีจตุปัจจัยหลายๆ เป็นหมื่นเป็นแสนกะมาซอยเด้อ มาซอยเป็นเจ้าภาพนำกัน สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนำกัน เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทุกๆคนสร้างไว้ เพื่อว่าจะสร้างคน สร้างคนให้เป็นคนมา ให้คนมาอบรม ให้ประชาชนทั่วไป ให้เด็กน้อยมาอบรม มาอบรมในการประพฤติ ในการปฏิบัติ ในการเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา บำเพ็ญเพียรในการปฏิบัติธรรม สถานที่ปฏิบัติธรรมนี่เป็นอุทยานธรรมเทพประทานพร พิกัดก็คืออยู่ที่บ้านน้อยนาหว้า ตำบลฮ่องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร กะเบิ่งการถมดินไปเรื่อยๆ เนาะ ญาติโยม อาตมาภาพก็เลยไลฟ์สด แล้วก็แท็กไปหาเฟซบุ๊กของแม่ชีผ้าไหม เฟซบุ๊กของพระอาจารย์เดชณรงค์ เฟซบุ๊กของมัดบะยาว เฟซบุ๊กของสื่อเสียงธรรม เฟซบุ๊กของแม่พิน นันทิสา ดอกไม้เพชร เฟซบุ๊กของมหาศรีทิตายาโนภิกขุ ก็รับชมพร้อมกันในมื้อนี้ บรรยากาศถมดิน แต่ว่าอันเจ้าภาพผู้ถมดินก็มีรายชื่อหลายคนอยู่ แต่ว่าอาตมาภาพก็บ่ได้อ่านเนาะ เพราะว่ามันจำบ่ได้ เขียนไว้อยู่ คณะสรพัญญาสถิตธรรมเสียงทอง ร่วมทำบุญถมดิน 100 1,000 บาท 1,000 บาทก็ขอขอบคุณเด้อ อาตมาภาพก็ได้รับแล้วละ ก็ได้รับแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ประกาศชื่อ บ่ทันได้ลงเฟซ ก็จะลงเฟซตอนค่ำๆ นี่ละญาติโยม คุณแม่นวลถนอม สุภกูล ที่เข้ามารับชม ก็ขอขอบคุณเด้อ คุณแม่นวลถนอม ทีมสรพัญญาสถิตธรรมเสียงทองบ้านด่าน มันลานนะ งามงาม
มันลานดีเด้อบัดนี้
มันสูงนะ สูง ทีมสหพันธ์ญาติธรรมแสงทองกะได้เป็นเจ้าภาพ 1,000 บาท เป็นเจ้าภาพถมที่ดิน สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม สร้างลานธรรม นี่แหละมันพอดีละ พอดีดี ผมพอดีนะ พวกนี้ใส่นะ ใส่มันดีสองรถก็
ก็ต้องเติมมาตั้ง นั่งอยู่ตรง
นะ นี่
ครับ มุมได้เลยครับ ครับ มาเลี้ยงพี่แบบมันก็เป็นร้าน แต่มันใช้งานได้นะ บ่เห็นมันเฮ็ดแบบนี้ เป็นป่าใช้งานบ่ได้นะ สนามเลยนะ
มื้อนี้ก็ได้ถมดินเนาะ ได้ถมดิน เพราะว่าเฮาเกิดมา เฮาต้องเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นเฮาต้อง เมื่อเกิดแล้ว เฮาต้อง เกิดมาเป็นคนแล้ว เฮาต้องประพฤติในการปฏิบัติดี มื้อเกิด มื้อเกิดเฮาฮู้ แต่ว่ามื้อตายเฮาบ่ฮู้ แต่ว่าวันเกิดนี่ก็คือวันที่ 7 นะ ญาติโยม วันที่ 7 ธันวา วันที่ 7 กุมภาพันธ์ วันที่ 7 กุมภาพันธ์เด้อ ญาติโยมกะร่วมทำบุญนำกัน วันเกิด วันอายุวัฒนะมงคลของครบรอบ ครบรอบจักปีเนาะ 49 ปีหรือ 50 ปี ของแม่ชีผ้าไหม แม่ชีนุสราเผื่อแผ่ วันเกิดเพิ่น วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 เพิ่นกะได้ลงเฟซของแม่ชีแล้ว เพิ่นว่าจะเป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยว เป็นเจ้าภาพแจกผ้าห่มให้ผู้เฒ่า ให้คนแก่ ให้คนพิการ เป็นเจ้าภาพอาหารเนาะ วันที่ 7 วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 ญาติธรรมกะอย่าลืมเด้อ ไปร่วมแสดงมุทิตาจิตของแม่ชีผ้าไหม แม่ชีนุสราเผื่อแผ่ อยู่ที่วัดบะยาว ตำบลหนองหมี อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร วันที่ 7 กุมภาพันธ์ของทุกๆ ปี ครบรอบอายุ 49 ปี แม่นบ่ นี่ 49 ปี อย่างนั้นคือพระอาจารย์เดชณรงค์ เตสะธัมโม เจ้าอาวาสวัดคอนสาย เจ้าคณะตำบลสามัคคี เพิ่นก็ได้มาดูแลคุมงาน มาควบคุมงาน มาดูแล
ว่าสิปั้นพระบ่แม่น พุทธรูปมาใส่
สถานที่แห่งนี้จะปั้นพระ สถานที่แห่งนี้จะปั้นพระ ปั้นพระพุทธรูป พระพุทธรูป แล้วก็เอาพระพุทธรูป ปั้นพระพุทธรูป แล้วก็เอาหลวงปู่มั่น พุทธิสัตโต บริเวณลานธรรมสวยงามมากนะครับญาติโยม บริเวณลานธรรมสวยงามมากนะครับ การได้ถมดิน ได้ถมดินให้มันเสมอกัน หม่องนี้ก็เป็นหม่องฐาน ฐานตั้งพุทธรูป เป็นลานธรรม แต่ก็จะปั้นพระพุทธรูป แล้วก็จะเฮ็ดหม่องลานธรรมหม่องนี้ ลานธรรม แล้วก็หม่องนี้ก็เป็นไปปลูกต้นไม้ให้โยมได้บูชามาปฏิบัตินำกัน ทำวัตรเย็น ทำวัตรเช้า บำเพ็ญเพียร นั่งสมาธิภาวนา เดินจงกรม เจริญศีล เจริญสติ ศีล สมาธิ ปัญญา ก็คือไตรสิกขาของคนเฮา นั่นเฮาทุกคนเกิดมาก็ต้องมีศีล ศีลคือศีล ศีลังคือสิ่งที่บริสุทธิ์ สมาธิก็คือการตั้งมั่น ภาวนาก็คือการเจริญจิต เจริญจิต ให้มีความสุขความเจริญ มื้ออื่นวันที่ 5 ช่วงเพลๆ ประมาณเช้า เดี๋ยวแม่ชีนุสราเผื่อแผ่ แม่ชีนุสราเผื่อแผ่ พร้อมพระอธิการพิสุทธิ์ อาจารย์พิสุทธิ์ สุนตา เพิ่งจะขึ้นมา เพิ่งจะขึ้นมาเบิ่ง เตรียมความพร้อมในสถานที่แห่งนี้ เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพ หาสายบุญได้มามอบ เป็นเจ้าภาพนำกัน ก็ขอขอบพระคุณเด้อ แม่ชีผ้าไหม แม่ชีนุสราเผื่อแผ่ ขอขอบคุณพระอธิการพิสุทธิ์เส้นตา พระอาจารย์พิสุทธิ์เส้นตา ที่ได้เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพหาสายบุญ มาร่วมสร้างศาลาการปฏิบัติธรรมในมื้อนี้ ในการสร้างเป็นเจ้าภาพนำกันมื้อนี้ ก็ขอขอบพระคุณ ขอบพระคุณญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย ที่ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน หลายท่านหลายคนยังบ่ทันได้เอ่ยชื่อก็มี ก็ท่านไหนยังบ่ทันได้เป็นเจ้าภาพ ตอนนี้ก็ยังเปิดบริจาคไปเรื่อยๆ เด้อญาติโยม เปิดบริจาคไปเรื่อยๆ รถละ 200 บาท นี่จะเป็นเจ้าภาพห้ารถ 1,000 2,000 5,000 เป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้ มาสร้างสถานที่นำกัน มาสร้างสถานที่นำกัน สถานที่ตรงนี้บ่ได้เอาไปไส จะเป็นของญาติโยมทุกคน ญาติโยมทุกท่าน มีสิทธิ์มาประพฤติมาปฏิบัตินำกันทุกท่านทุกคน เพราะว่าเป็นของทุกคน ทุกคนเอาเงินเอาจตุปัจจัยมาบริจาคมาสร้างนำกัน ผู้นั้นก็ได้รับอานิสงส์หลาย ในการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ตอนนี้รถไถเพิ่นกำลังปรับดิน ปรับดินที่ถมให้มันเสมอกัน ให้มันเสมอกัน รถไถ สายบุญทุกท่านอาจจะเป็นกลุ่มคุณแม่สรพัญญะ สถิตธรรมเสียงทองอยู่บ้านด่านเนาะ อาจจะเป็นคุณแม่ยุ แม่ดวนถนอม สุภกุล แม่สวิวัน พายพันธ์ แม่รัตนา แม่รัตนาพิมพ์นนท์ แต่ว่าแม่รัตนาพิมพ์นนท์นี่แม่ติ๋มเพิ่นป่วย เพิ่นเข้าโรงพยาบาล อาตมากะว่าสิไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ พอดีเพิ่นออกโรงพยาบาลนี่ล่ะ เพิ่นได้ผ่าไส้ติ่งเนาะ ก็ขอให้คุณแม่ติ๋มเด้อ แม่รัตนาพิมพ์นวล แม่สรพัญญะ หายจากโรคภัยไข้เจ็บเร็วไว ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แม่ยุ แม่สยาภา แม่แต๋ว แม่สยาภา แม่โอ แม่นิพาพร แม่บุญสู้ แม่เนี่ย หลายแม่ที่ได้เป็นเจ้าภาพนำกัน สรพัญญะสถิตธรรมเสียงทองบ้านด่าน สายบุญ สายบุญกลุ่มหนึ่งเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณสายบุญจากในเฟซ ในเฟซที่บ่ได้เอ่ยนาม ที่ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน ร่วมกันมื้อนี้ อาตมาคงยุติไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ เพราะว่าแบตเบิด เพราะว่าแบตใกล้จะเบิดแล้ว ได้อยู่ขีดหนึ่ง จะต้องไปซัด จะต้องไปซัด เพราะว่าแบตเบิด ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านที่กำลังเบิ่งชมไลฟ์สดในมื้อนี้ ก็ขอให้ท่านมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคน ขอให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละตลอดไป กะไผได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพบริจาคแล้ว รถละ 200 บาท 500 บาท 1,000 แล้วแต่ตามกำลังศรัทธา ตามความเชื่อ ศรัทธาคือความเชื่อ ศรัทธาน้อยมากแล้วแต่เฮาจะบริจาค กะไผยังบ่ทันได้บริจาค บ่ทันได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลกะ บัญชีอาตมาภาพ 051-874-8246 เด้อ 051-874-8246 ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีพระคำตัน ทาสิงห์ กะโอนเข้ามากะแจ้งสลิปมาทางช่องแชทก็ได้ สุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอกล่าวคำว่าขอเจริญพร
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม